ถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งหลังจากที่ได้รับการปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายไปแล้ว โดยที่เจ้าหนี้นำหนี้ที่มาฟ้องนั้นเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ซึ่งในช่วงนี้ก็มีคำถามพวกนี้เข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็คำถามหลักก็คือหลังจากที่เล่าให้ฟังแล้วก็คือเจ้าหนี้สามารถทำได้หรือไม่ ฝนว่าเจ้าหนี้ทำได้หรือไม่เนี่ยถ้าเราได้รับคำฟ้องแล้วเนี่ยคำถามนี้ข้ามไปก่อนได้เลยค่ะ คือเขาทำมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนเขาสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องหรือไม่ แล้วเรามีหน้าที่ต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะเป็นการไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้ต่างหากคือสิ่งที่ฝนอยากที่จะเล่าให้ฟัง เพราะว่าภายใน 1 เดือนนี้มีเคสแบบนี้โทรมาหาฝนในประมาณเกือบ10 เคสแล้วนะคะ ฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย น่าจะมีเหตุมากกว่านี้ แต่ว่าฝนได้รับเพียงแค่นี้ ดังนั้นอย่างไรเสียเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เลยอยากที่จะแบ่งปันความรู้เผื่อว่าท่านใดที่เจอหรือคนใกล้ตัวเจอ จะได้มีวิธีการในการรู้ว่าควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงเพื่อที่จะไม่ให้ปัญหานั้นบานปลาย ก่อนอื่นนะคะก็คือถ้าเป็นความรู้ทั่วไปที่ฝนเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะทราบแล้วจากการศึกษาหาข้อมูลจากช่องทางต่างๆ รวมถึงในช่องของฝนก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด เจ้าหนี้มีหน้าที่นะคะต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ภายใน 2 เดือนนับตั้งแต่วันที่มีประกาศราชกิจจานุเบกษา ถ้าเจ้าหนี้ไม่ยื่นคำขอภายในกำหนดเวลาดังกล่าวหนี้นั้นเนี่ยเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถจะใช้สิทธิ์ได้เว้นแต่เป็นเจ้าหนี้ที่มีหลักประกันจำนองไว้ คุณก็สามารถที่จะเอาทรัพย์สินไปขาย ผ่านกระบวนการทางกฎหมายนะคะ ก็คือยึดทรัพย์ขายทอดตลาดแล้วนำมาชำระหนี้ ถ้าไม่พอก็ไม่มีสิทธิ์ในส่วนแบ่ง แต่ถ้าเหลือก็คือ นำเงินนั้นเข้ากองทรัพย์สินเพื่อที่จะให้เจ้าหนี้อื่นอันนี้ก็คือจะพอยว่าเจ้าหนี้มีหน้าที่ที่ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลาย คราวนี้ปรากฏว่า ไม่ว่าเจ้าหนี้จะยื่นคำขอหรือไม่ยื่นคำขอ แล้วต่อมาเหตุการณ์มันก็เลยเถิดบานปลายไปจนว่าลูกหนี้นั้นน่ะจากถูกพิทักษ์ทรัพย์ก็กลายเป็นบุคคลล้มละลาย แล้วก็กลายเป็นได้รับการปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลาย เพราะครบ 3 ปีตามเงื่อนไขที่เวลาของกฎหมายกำหนดไว้ ต่อมาหลังจากที่ปลดล้มละลายไปแล้ว ก็ได้รับคำฟ้องในคดีแพ่งอีก ซึ่งอาจจะถูกฟ้องโดย เจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้หลักตั้งแต่ตอนต้น หรือคนที่รับซื้อหนี้จากเจ้าหนี้หลัก ไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทบริหารสินทรัพย์ต่างๆ ที่ได้รับการซื้อหนี้มาถูกต้องตามกฎหมายแล้วมาฟ้อง ดังนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ศึกษาหาความรู้เรื่องของล้มละลายเรื่องของการแก้ไขหนี้เนี่ยก็รู้ว่าหนี้ที่เกิดก่อนที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เมื่อได้รับการปลดล้มแล้วเนี่ยเจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมา ฟ้องร้องบังคับคดีได้แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าเลยเถิดมาเจ้าหนี้นำหนี้นั้นมาฟ้องร้องทั้งๆที่มันไม่ชอบมาตั้งแต่ต้นแล้วต่อมาถ้าเราไม่เข้าไปสู้คดีทั้งๆที่เรารู้หรือเราไม่รู้แล้วปล่อยให้ศาลมีคำพิพากษา แน่นอนว่าในเรื่องของถ้าศาลมีคำพิพากษาไปแล้วในส่วนของคดีแพ่งนั้นนะคะก็คือกระบวนการต่อไปก็คือเจ้าหนี้นำคำพิพากษาของศาลส่วนแพ่งนั้นนำไปยึดทรัพย์เพื่อบังคับคดีต่อไป ซึ่งถามว่าถ้าเราไม่ไปให้การไม่ไปต่อสู้ไม่ไปชี้แจงว่าหนี้ที่โจทก์ฟ้องมานี้หนี้ที่เกิดขึ้นก่อนที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์และเราปัจจุบันนี้ได้รับการปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายตามกฎหมายแล้วด้วยระยะเวลาเนี่ยหนี้ตัวนี้เจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะมาฟ้องได้ ดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรานะคะที่ต้องไปแจ้งอธิบายแล้วก็ยื่นคำให้การแล้วคำถามก็คือว่า แล้วเราต้องไปเมื่อไหร่ซึ่งถามว่าเราต้องไปชี้แจงไปพูดไปยื่นคำให้การเมื่อไหร่นั้นนะขึ้นอยู่กับประเภทของคดีซึ่งถ้าเป็นคดีปกติทั่วไปแล้วเนี่ยต้องยื่นคำให้การภายใน15วันนับตั้งแต่ได้รับหมายซึ่งในหมายก็จะระบุอยู่แล้วนะคะว่าท่านควรจะต้องไปให้การเมื่อไหร่แล้วคดีนี้มีนัดเมื่อไหร่ดังนั้นเพื่อไม่ให้เลยเถิดไปถึงขั้นที่มีคำพิพากษาแล้วนำคำพิพากษานั้นไปบังคับคดีท่านควรที่จะไปศาลแล้วก็สิ่งที่ควรที่จะนำไปก็คือ1คำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด2ก็คือคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายซึ่งถามว่าท่านสามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้ไหม ก็สามารถดำเนินการด้วยตัวเองนะคะแต่ก็คือภายในเวลาโดยที่ท่านนำหลักฐานพวกนี้อย่างที่ฝนบอกไปเนี่ย ไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ศาลซึ่งที่ศาลในแต่ละศาลก็จะมีทนายความอาสาหรือว่ามีนิติกรประจำศาลอยู่แล้วเนี่ย ถ้าท่านไม่สะดวกที่จะว่าจ้างทนายความในการเขียนคำให้การท่านก็สามารถที่จะไปขอคำแนะนำเพื่อให้ทางทนายอาสาหรือนิติกรของศาลเนี่ยดำเนินการเขียนคำให้การให้กับท่านได้ซึ่งถ้าเรานำเอกสารหลักฐานพวกนี้ไปแสดงเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วในคดีแพ่งนั้นศาลท่านก็จะยกฟ้องหรือศาลท่านก็จะให้โอกาสในการที่ให้โจทก์นั้นถอนฟ้องเพื่อที่จะได้รับค่าธรรมเนียมศาลกลับคืนไปการที่แน่นอนว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมยังต้องถูกฟ้องอีก ซึ่งเฮ้ยทำไมโจทก์ไม่ตรวจสอบเหรอหรือทำไมเยอะแยะมากมายว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับเราอีกผลว่าไอ้เรื่องทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราอีกเนี่ย มันเข้ามาในใจแล้วก็มารบกวนเราได้แต่ว่าอย่าให้มันอยู่นานนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราควรทำและสิ่งที่เราควรตั้งคำถามอ่ะไม่ใช่ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้แต่ควรจะเป็นว่าแล้วเราต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้ปัญหาเนี้ยมันบานปลายเลยเถิดและต้องกลับไปแก้ไข กันอีกในภายหลัง ดังนั้นถ้าเจอเหตุการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเอง คนใกล้ตัวหรือใครที่มาขอคำแนะนำท่านควรที่จะตั้งคำถามว่าหลังจากนี้ต้องทำอะไรเพื่อไม่ให้เลยเถิด แทนที่จะมา มีความรู้สึกหงุดหงิดรบกวนหัวใจกับคำถามที่ว่าทำไมเจ้าหนี้เขาทำแบบนี้นะคะ การซื้อขายหนี้มันเป็นเรื่องของทางปกติในการบริหารจัดการของเจ้าหนี้เพื่อที่จะทำให้ลดการสูญเสีย ดังนั้นผู้ที่รับซื้อหนี้บางครั้งเขาก็มีการตรวจสอบแล้วนะคะ ว่าหนี้ตัวนี้เนี่ยหรือลูกหนี้ที่จะฟ้องเนี่ยถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือคดีล้มละลายมาแล้วหรือยัง ถ้าตรวจเจอโดยปกติเขาก็ไม่ฟ้อง แต่บางครั้งในการตรวจมันอาจจะมีการหลุดบ้างแล้วตรวจไม่เจอจึงเลยเถิดมาถึงขั้นกระบวนการฟ้องนะคะ ดังนั้นถ้ามันเลยเถิดและเราเป็นคนที่ ถูกบททดสอบนี้ก็ตั้งสติแล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อย เมื่อท่านดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยปัญหามันก็จะไม่ได้มากวนใจต่อไปในอนาคตนะคะ และด้วยสถานการณ์หลายอย่างดังนั้นไม่แปลกนะคะที่ปัญหาหลายอย่างที่จะพุ่งเข้ามาเยี่ยมเยียนเรา ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ตั้งสติให้ดีแล้วก็แก้ไขรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นที่ควรจะเป็นด้วยเหตุและผลของมันอย่าเพิ่งมาใส่อารมณ์กัน และที่สำคัญอัตตาหิอัตโนนาโถค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราไม่สามารถที่จะคอยให้คนอื่นมาช่วยแก้ไขให้เราได้ตลอด แต่ถ้าเรารู้สถานการณ์ของเราเป็นอย่างดี เรารู้ข้อมูลเป็นอย่างดีว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นควรทำยังไงผมเชื่อว่าก็สามารถที่จะแก้ไขในเรื่องของหนักให้เป็นเบา หรือสามารถที่จะป้องกันก่อนที่จะเลยเถิดไปมากกว่านี้ ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยการซื้อขายหนี้ค่อนข้างที่จะมีอยู่เยอะ และด้วยประสบการณ์ของฝนก็คือเหตุการณ์นี้ก็น่าจะเกิดขึ้นอีกเยอะในช่วงนี้ จึงอยากที่จะทำคลิปนี้ไว้เพื่อที่จะถ้าใครค้นหาก็จะได้พบเจอข้อมูลและสามารถจะแก้ไขปัญหาได้โดยเร็วไม่ต้องมานั่งกังวลแม้ว่าเราจะมีประสบการณ์ในเรื่องการถูกฟ้องคดีแพ่งถูกฟ้องคดีล้มละลาย แต่ยังไงเสียเนี่ยเมื่อเราคิดว่าเฮ้ยหลังจากนี้เราจะรอดพ้นแล้ว เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกมันก็ทำให้เราบั่นทอนจิตใจแล้วก็มีความทุกข์ได้ จึงอยากที่จะแบ่งปันในเรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเจอเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะพูดคุยกับฝนก็สามารถที่จะแอดไลน์ QR code ที่หน้าปกคลิปได้ คนที่พูดคุยตอบคำถามมีฝนเพียงแค่คนเดียวค่ะ แล้วก็การพูดคุยกับฝนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ท่านสามารถที่จะทักทายแล้วก็เล่าเรื่องมาได้เลยนะคะ ถ้าฝนว่างเดี๋ยวฝนจะตอบให้ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าต้องพูดคุยเพิ่มเติม เดี๋ยวฝนจะแจ้งเวลาแล้วก็เบอร์โทรให้ในการที่จะพูดคุยกัน การพูดคุยกับฝนทางโทรศัพท์ หรือการที่ฝนพิมพ์ตอบข้อความไปไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าท่านใดเคยถามมาแล้ว แต่ว่า ฝนเปิดอ่านและยังไม่ได้ตอบอันนี้ส่งสติกเกอร์ทักทายมาอีกได้นะคะ เพราะบางครั้งคือเปิดอ่านได้แต่ว่าต้องใช้ข้อมูลในการตอบเยอะเหมือนกัน หรือว่าอ่านแต่ว่ายังไม่สะดวกที่จะตอบ เพราะว่าต้องตอบใน detail เยอะแล้วก็ข้อความก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน คนที่ตอบให้มีก็คือมีฝนแค่คนเดียว ดังนั้นด้วยภารกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างก็สามารถส่งสติกเกอร์ทักทายกันมาได้นะ แล้วก็ฝนทำเพียงแค่คนเดียวตั้งแต่อัดคลิปตอบคำถามต่างๆ ดังนั้นก็คือ เป็นการทำเพราะอยากเผยแพร่ อยากที่จะแบ่งปันความรู้กันอาจจะไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรวดเร็วในการตอบข้อมูลหรือว่า คลิปไม่ได้สวยงามอะไรมากมาย แต่ก็ ขอให้ดูที่เจตนาแล้วก็ความตั้งใจที่จะแบ่งปันนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับหลายๆคำถามที่ทำให้ฝนสามารถที่จะ มีคลิปออกมาเพื่อที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ ยังไงก็สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ